สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอื้อย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะอากาศดีๆก็คือเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีความสุขค่ะมีแต่ความโชคดีเข้ามาหานำชีวิตเนาะค่ะเนาะทั้งชีวิตครอบครัวชีวิตรักว่างั้นเถอะปะก็คือมีแต่ความแฮปปี้โชคดีเด้อค่ะเด้ออ่ะคันบ่เริ่มมีเวลาก็มาค่ะแวะกินกาแฟอันกับเอื้อย Tutaphafan อยู่สวนหลังเฮือนค่ะอันอากาศกำลังดีดีเด้อจ้ะเด้อมันสดชื่นสดใสขนาดเลยค่ะลมเย็นๆแดดออกเนาะค่ะอุ่นๆอากาศก็บ่หนาวบ่ร้อนกำลังพอดีพอดีค่ะแต่ว่ามื้อนี้มันสิมีหลายฤดูเด้อค่ะเห็นเป็นแบบนี้ก็ถ้าแดดออกก็เป็นอากาศที่ว่าสดชื่นอบอุ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าฝนลงก็เป็นอากาศที่ว่าแฉะเนาะค่ะเนาะชุ่มชื้นก็งามไปอีกแบบทั้งทั้งลมทั้งฝนทั้งแดดก็แห้งงามค่ะก็มีคือกันค่ะ <laughs> อ่ะแต่ว่าถ้าฝนตกเอ้ยมันบ่ได้ออกมานั่งสนิสาเนาะค่ะเนาะก็ต้องไปเข้าเนื้อเฮือนว่างั้นเถอะปะลางเทื่อนั่งกินกาแฟอยู่ดีๆก็หอบหม้อกาแฟแล่นนะคะ <laughs> ฝนลงแบบกระทันหันแบบปุปะปุปะเลยก็โอ้บ่ไหวก็ต้องเข้าบ้านอยู่ดีค่ะอากาศก็ตอนนี้ก็สิบเจ็ด สิบแปดองศานะคะเอ้ยว่ากำลังดีลมพัดสบายสบายต้องได้จับขากองลางเทื่อลมวื้อมาพันยานยานกองล้มเนาะค่ะเนาะล้มแล้วพันเพื่อนน่ะไปอันเอาอันใหม่มากองอันนั้นพันเสียเวลาเนาะค่ะเนาะเป็นหลายมื้อว่างั้นเถอะปะก็พยายามเนาะค่ะเนาะถ้าอยากทำคลิปก็ต้องดูแลของตัวเองเนาะค่ะ <laughs> คำบ่ได้ทำคลิปอีกกินกาแฟก็เอ้ยก็มันง่อยไปอีกหลายมื้อเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นอันมันเป็นความเคยชินนะคะถ้าตื่นขึ้นมาบ่ได้อัดคลิปกาแฟกินกาแฟคุยกับหมู่เพิ่นคุยกับเพื่อนๆทักทายกันว่าสวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะมาเด้อจ้ามากินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan แม่นบ่ค่ะแล้วก็อวยพรกันแม่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่บ่ได้เว้าเพิ่นแต่ละมื้อเพิ่นรู้สึกว่าขาดขาดตะลือไปสักอย่างนำชีวิตนะคะมันก็เป็นแบบนี้นะคะที่เอ้ยที่เอ้ยเอ็ดคลิปกินกาแฟนี่ไงบางคลิปก็บ่แม่นว่าคนน่ะมาอันแฮงนำเอ้ยเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าเพิ่นน่ะมานั่งอันแฮงจักเราเว้าเตอเอ้ยอันนี้บ่เข้าใจก็มีเด้อค่ะเพิ่นก็เคยเขียนมาไม่รู้พูดอะไรเพราะว่าไม่รู้คุยคุยอะไรภาษาอะไรเพราะว่าก็มีคือกันค่ะเอ้ยก็คิดอยากหัวอยู่ก็บ่แม่นบ่ได้ไปหัวเพิ่นนะคะแต่คิดอยากหัวตัวผู้เจ้าคิดอยากหัวตัวผู้เจ้าว่าโอ้ภาษาญ้อนี่คนก็บ่เข้าใจก็มีเนาะค่ะเนาะลางเทื่อเฮามันเป็นความเคยชินเนาะค่ะเนาะภาษาพื้นเพภาษาพื้นบ้านถ้าน่ะเว้าภาษาไทยภาคกลางก็เว้าได้ค่ะไม่มีปัญหาแม่นบ่ค่ะแต่ว่าเฮามันคิดคิดฮอดอันพื้นเพเนาะค่ะเนาะพื้นบ้านบ้านเกิดเนาะค่ะเนาะภาษาที่ว่าเฮาเยอะมาคลุกคลีมาตั้งแต่น้อยว่างั้นพ่อพ่อแม่เลี้ยงมาเว้าภาษาญ้อเนาะค่ะเนาะเฮาก็เลยเอ้ยก็เลยมาเป็นแต่อัดคลิปเป็นภาษาญ้อค่ะ เอ้ยน่ะอัดคลิปเป็นภาษาเว้าต่างประเทศก็เอ้ยก็เว้าได้เพราะว่าภาษาเอ้ยก็ได้ค่ะบ่แม่นว่าบ่ได้ นะเขียนเป็นภาษาอังกฤษหรืออันนั้นลงนำนี้ก็ได้คือกันแต่ว่าเราต้องไปเสียเงินแม่นบ่คะต้องไปเสียเงินค่าหั้นค่านี้ ค่าจิปาถะเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่แม่นว่าเพิ่นเฮาเอ็ดฟรีแม่นบ่คะ ก็ไปลงถ้าว่าไปซื้ออันโปรแกรมก็อย่างพวก KineMaster หรือว่าพวกอันแต่ละหลายอย่างเนาะค่ะเนาะก็ต้องเข้าไปอัน อันนั้นเพิ่นว่างั้นเถอะไปก็ต้องจ่ายเงินเป็นเดือนๆอีกว่างั้นเถอะแต่ว่าสำหรับคนที่ว่าเพิ่นทำแล้วเพิ่นมีรายได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นทำ แล้วเพิ่นฟุกเพิ่นอันนั้นก็หรือว่าอยากให้มันสวยงามมันเป็นไงก็ว่ากันไปว่างั้นเถอะอันนั้นมันเป็นแล้วแต่ความรู้สึกของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ ของทางพี่ YouTube มันก็มีเฮาไปอัด อัปเดตอันที่ว่าฟรีเนาะค่ะเนาะอย่าง มิวซก music มันก็ถ้าเฮาเล่นอันเก่งเฮาก็เข้าไปมันก็เอ็ดได้หมดเนาะค่ะเนาะคือบ่ต้องเสียเงินว่างั้นเถอะว่า แต่ว่าก็จักนะว่าเพิ่นเสียก็ต้องได้เสียแม่นบ่คะเพราะว่ามันโลกสมัยนี้มันผ่านผ่านไปเร็วเนาะค่ะเนาะไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆไม่มีอะไรที่เป็นของฟรีแม่นบ่คะเอ้ยเลยจำแต่คำนี้เอ้ยก็เอ้ยก็เลยธรรมดาค่ะเอ้ยตุ๊กตาอัดธรรมดาถ้าว่าหมู่คู่อยาก มานั่งแฮงนำเอ้ยกินกาแฟเนาะค่ะเนาะเว้ากันม่วนๆคืออัน นั่งจิบกาแฟคุยกันอัน อัปเดตแล้วก็เอ้ยก็เอาลงเนาะค่ะเนาะอันนี้เพราะว่าเรายังลงได้แล้วก็มันบ่ต้องเป็นตือเนาะค่ะเนาะก็บ่แน่เด้อค่ะในอนาคตนี่ก็เพราะว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด ดีบ่ดีในอนาคตนี้ถ้าทุกคนลงคลิปนี้ก็ต้องได้เสียเงินก็มีนะคะเอ้ยว่ามันต้องมีขึ้นมาล่ะค่ะในอนาคตนี้เพราะว่ามันบ่มีเพื่อมื้อเฮาได้ฟรีดอกค่ะเนาะ ทั้งทั้งทั้งลงฟรีทั้งแจกเงินแม่นบ่ค่ะถ้ามันได้เป่าถ้าเฮาทำได้เป่าถึงตอนนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอนาคตข้างหน้านี่มันอาจสิมีการเปลี่ยนแปลงเอ้ยว่าแม่นบ่ เอ้ยยังคิดไปค่ะเพิ่นน่ะมื้อเฮาลงแล้ว เก็บข้อมูล เยอะๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เต็ม error คือกันเนาะค่ะเนาะแล้วนัมเบอร์เฮาเสียตัวนี้เอ้ยว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่เอ็ดเดี๋ยวนี้ดอกค่ะ แต่ว่าถ้ามันถ้ามันเป็นไปได้ในอนาคตนี่มันสิมีเด้อค่ะ คล้ายๆการทำภาพยนตร์เนาะค่ะเนาะ ต้องลงทุน คำพูดหรือบ่ได้ลงทุนก็บ่ได้ทำ แต่ว่ามันเพิ่นก็ให้โอกาส เพราะว่ามันก็เป็นโอกาสของคนที่ว่าอัน อยากคุยเนาะค่ะเนาะอยากคุยอยากทำคลิปอยากออกทีวีแม่นบ่ค่ะอยากออกจอมือถือ อันนี้เว้ากันตรงๆเนาะค่ะเนาะถ้าถึงเวลาช่วงนั้นไปก็ ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปแม่นบ่ค่ะตอนที่เพิ่นยังบ่เปลี่ยนเฮาก็ ลงได้ก็ลงเลยค่ะม่วน แม่นแนะ เพราะว่าทุกอย่างเดี๋ยวนี้มัน สังคมไปเร็วมาเร็วค่ะ สังคมไปเร็วมาเร็วนี้ถ้าไปนำทางที่ดีก็ เดินอย่างนั้นพุ่งจรวดเลยนะคะถ้าไปนำทางบ่ดีก็โอ้โหลงอย่างจรวดคือกันค่ะ อันที่ว่ามันพอดีพอดีนี่มันบ่ค่อยมีนะคะน้อย อันนี้ความคิดของเอื้อยตุ๊กตานะคะแฮ่งเว้าแฮ่งเว้าซื่อๆเด้อค่ะบ่ได้มีแต่บ่ต้องมา complain เอื้อยว่าเจ้าเว้าบ่ถูกแบบนั้นแบบนี้บ่ค่ะบ่ต้องเพราะว่ามันเป็นการคุยกันธรรมดาเนาะค่ะเนาะคุยภาษาญ้อคำพูดเลยมาทักทายอันเอื้อยตุ๊กตาพาฝันสาวญ้อพากินกาแฟเนาะค่ะเนาะกาแฟดำค่ะก็เข้ามาค่ะก็นั่งคุยกันม่วนๆก็อยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะเนาะแต่ว่าเอื้อยบ่ได้ว่าอันบ่ให้คอมเมนต์อันแต่ก็คอมเมนต์มาค่ะก็ก็เว้าออกจากใจจริงเนาะค่ะเนาะถ้าว่าฟังแล้วโอ๊ยเราเว้าบ่ถูกหูกูแท้อีนายอันนี้เพราะว่าก็มีคือกันเอื้อยก็เป็นเด้อค่ะลางเทื่อเอื้อยไปเบิ่งก็บ่ได้รู้จักเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเด้งขึ้นมาซื่อๆนี่ค่ะเด้งขึ้นมานำจอมือถือเราก็จิ้มเข้าไปเนาะค่ะเนาะเพราะคนเราบางครั้งมันก็อยากอยากรู้อยากเห็นเนาะค่ะเนาะเออเพิ่นเพิ่นเห็นอันเห็นเพิ่นเว้าแวบๆๆๆแบบว่าจิ้มเข้าไปว่าไปเบิ่งซะสักห้านาทีสิบนาทีเนาะค่ะแล้วแต่คลิปเพิ่นน่ะจบเนาะค่ะเนาะลางคนก็อ๋ออินอันนี้คือเว้าไปแบบนี้วะคิดนำจือเนาะค่ะเนาะคือเว้าแบบนี้สินะก็มีคือกันค่ะบ่แม่นว่าเอื้อยบ่มีมันเป็นอันธรรมชาติของคนค่ะเนาะอยากรู้อยากเห็นเวลาเข้าไปแล้วไปฟังเพิ่นเว้าเพิ่นอันนั้นเพิ่นบ่ถูกเจอตัวผู้เจ้าก็มีค่ะก็เป็นการขัดเคืองว่างั้นเถอะเนาะแต่เท่าที่จริงก็มานั่งทบทวนดูก็แม่นความเพิ่นอยู่ค่ะอันถ้อยทีถ้อยอาศัยก็ฟังหูไว้หูเนาะค่ะเนาะถ้าเราบ่บ่คิดเยอะก็มันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะมันก็ฟังแล้วเราก็ผ่านไปแม่นบ่คะถ้าเราน่ะตอบเพิ่นก็ตอบถ้าเราบ่ตอบแล้วเราก็บ่ต้องตอบมันเนาะค่ะเนาะถ้าเนอหัวใจยกนิ้วโป้งนิ้วโป้ก็แล้วแต่เราความชอบแม่นบ่คะมันบ่มีเหือมาบังคับเราเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นมันเป็นโลกอันส่วนตัวแล้วก็ฟรีสไตล์แม่นบ่คะถ้าไม่ชอบก็ไม่ดูแม่นบ่คะถ้าบ่สนเจอที่มันเด้งขึ้นมาหน้าจอก็บ่ได้เข้าไปทักเพิ่นเนาะค่ะเนาะบ่ได้เข้าไปจิ้มเบิ่งว่าเอออีนายนี่เว้าเต๋อแม่นบ่คะมันเป็นแบบนี้เด้อค่ะแต่ว่าคนที่เพิ่นไปคอมเมนต์เว้าบ่ม่วนน่ะก็อันนั้นก็มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่เพิ่นค่ะเอื้อยเอื้อยบ่ค่อยได้ทำหรอกค่ะเพราะว่าเอื้อยว่าทุกคนก็ทำคลิปเพื่อน่ะได้คลิปออกมาลงนี่ก็มันบ่แม่นง่ายๆเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่ามานั่งเด้งแล้วลงโลดมันบ่แม่นเด้อค่ะก็เพียงน่ะอันนั่งมุมกล้องนี่ก็เพียงน่ะนั่งแฮงนี่ก็จัดมุมเลยเนาะค่ะเข้ามุมมืดบ่อันย้อนแสงบ่เสียงเอาขึ้นหรือยังมาค่ะเนาะเอื้อยเอื้อยตุ๊กตาสำหรับเอื้อยลางเที่ยอัดไปอัดมาได้ลบทิ่มซื่อๆเพราะมันบ่ได้เปิดเสียงก็มีค่ะเยอะเลยค่ะได้ลบได้ได้อันลบคลิปทิ่มแล้วก็ขี้ดายอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าน่ะไปเสิร์ชแต่ดนตรีเพิ่นเอ้ยเพิ่นบ่มักก็ได้ลบทิ่มซื่อๆก็มีค่ะอันนี้ก็เป็นความสะเพร่าของตัวเองว่างั้นเถอะปะเดี๋ยวนี้ก็เพียนน่ะอัดได้ลางเที่ยฮึดไปฮึดมากล้องก็อัดเองซ้ำค่ะนั่งเว้อไปเว้อมาแล้วมันกล้องสงสัยกล้องน่ะหุ่นหวยมือถือโอ้อีนายนี่เว่อแต่แท้เผว่าเว่อเว่อเพิ่นว่ามันบ่แม่นเว่อแบบนั้นค่ะสงสัยมันเป็นโปรแกรมที่เอื้อยตั้งไว้ซั่นลางเทื่อกล้องอัดเองเอื้อยก็ปล่อยไปไปหั้นมาเบิ่งมันดูตลกดีเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นคลิปพากินกาแฟนั่งนำสวนบ่นั่งนำสวนเอื้อยก็นั่งนำเนือเหือนเนาะค่ะเนาะก็มีแค่นั้นค่ะอันการทำคลิปของเอื้อยก็บ่อันนั้นก็เอื้อยค่ะเอื้อยออกไปข้างนอกกับแฟนหรือว่าออกไปผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ เอ้ยเอ้านึกว่ากล้องตัดแล้วค่ะต้องไปลบอันอันนั้นออกก็มีเยอะเลยค่ะลางเทื่อลืมฮอดลบอัดไปอัดมาแล้วกล้องอันตัดอันเพิ่นเสียความรู้สึกเนาะค่ะเนาะอ่ะเอ้ยน่ะกินกาแฟมันหมดเนาะค่ะเนาะเอ้ยว่าเพิ่นน่ะตัดอยู่ถ้ามันตัดก็ตัดเลยเด้อค่ะเด้อคือทุกบ้านมีความสุขสดชื่นกับมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะถ้ามันบ่ตัดก็ได้เห็นเอ้ยตุ๊กตากินกาแฟหมดทั่วแล้วก็ลากันว่างั้นเถอะปะมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละค่ะเอ้ยก็บ่ได้อันนั้นเผือดอกค่ะถ้ามาทักทายกันก็ม่วนเนาะค่ะเนาะคุยกันได้อันเม้ามอยกันเว้ากันอันฟังเนาะค่ะเนาะว่าคิดสิเหลอมีแต่เลอเกิดขึ้นนำสิ่งรอบตัวแต่ละมื้อแม่นบ่ค่ะอากาศเป็นสิเหลอทางยุโรปตอนนี้เนาะค่ะเนาะแดดกำลังออกค่ะนี่ก็สดชื่นนี่ค่ะจักหน่อยก็ฝนลงก็บ่ได้มานั่งเนาะค่ะเนาะดอกไม้ก็ทางหลังเอ้ยนี่ก็ดอกฮอร์เทนเซียเอ้ยก็ตัดไปหมดแล้วค่ะตรงนี้ตรงพุ้นเอ้ยก็ตัดทิ้งหมดแล้วเพราะว่ามันพันบานแล้วทีนี้มันแดดมันเยอะเนาะค่ะเนาะพันก็เลยกรอบกรอบก็เอ้ยก็เลยตัดออกค่ะก็เป็นปีหน้าเพียพันน่ะบานใหม่ก็ตัดปีนี้ก็บ่ได้ตัดสั้นเยอะถ้าตัดสั้นเยอะพันปีหน้าพันบ่ออกดอกค่ะมีแต่เบอเพราะว่าเคยเจอมาแล้วก็เลยตัดที่ดอกพันแล้วก็แต่งกิ่งน้อยนึงเนาะค่ะเนาะแล้วก็ดอกไม้ข้างๆก็เริ่มบานขึ้นสีชมพูก็ยังดอกไม้